วรรณกรรมพื้นบ้านเรื่อง ไกรทอง สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Tanyawan Sriprow ปวชหนึ่งทับสองเลขที่ยี่สิบเอ็ด วันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักนิทานเรื่องไกรทอง ก่อนจะไปฟังเรามารู้เนื้อหาคร่าวๆกันก่อนนะคะ ผู้แต่งคือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สองแห่งวงศ์จักรี ลักษณะคำประพันธ์ใช้ในกลอนแบบชาวบ้าน มีบทบาทประชดประชัน เสียดสี โต้คารมกัน นิทานเป็นประเภทนิทานพื้นบ้าน ให้อารมณ์สนุกสนาน และให้คติสอนใจค่ะ เราไปรู้จักตัวละครกันนะคะ ฝั่งของทางคนนะคะ มีเศรษฐีคำ ตะเภาแก้ว ตะเภาทอง ไกรทอง อาจารย์ของไกรทองค่ะ และฝั่งของจระเข้นะคะ ท้าวลำไพ ท้าวโคจร ชาละวัน วิมาลา และเลื่อมลายวันค่ะ ต่อไปนะคะเราจะพาทุกคนเข้าสู่นิทานเรื่องไกรทองค่ะ ลึกลงไปในแม่น้ำเมืองพิจิตร มีถ้ำแก้วอันเป็นที่อยู่ของจระเข้ ผู้ปกครองคือท้าวลำไพ ท้าวลำไพมีบุตรชื่อท้าวโคจร และท้าวโคจรก็มีบุตรชื่อชาละวัน ในถ้ำนี้มีลูกแก้ววิเศษที่บันดาลให้จระเข้ตัวใดที่เข้ามาอยู่ในถ้ำนี้ จะกลายร่างเป็นมนุษย์ได้ ท้าวลำไพเป็นจระเข้ที่มีศีลไม่กินเนื้อคนและสัตว์ ต่างจากลูกชายและหลานชายที่เป็นจระเข้ดุร้าย ชอบออกไปหาเนื้อสัตว์กินนอกถ้ำ มีอยู่วันหนึ่งท้าวโคจรได้ออกไปหาอาหารกินนอกถ้ำ เกิดมีปากเสียงทะเลาะวิวาทกับจระเข้อีกสองตน ได้เกิดการต่อสู้กัน ไม่มีใครชนะ ตายลงทั้งสามฝ่าย เวลาผ่านไปท้าวโคจรผู้มีอายุมาก จึงมอบอำนาจให้ชาละวันหลานชาย ปกครองบ้านเมืองแทน ส่วนตนนั้นละทางโลกและถือศีล ชาละวันหลังจากได้ขึ้นครอง ก็มีเมียทั้งสองชื่อวิมาลา เมียแรกของชาละวัน และเลื่อมลายวัน เมียสองของชาละวัน มีอยู่วันหนึ่งชาละวันได้ออกไปหาอาหารกินนอกถ้ำ เจอตะเภาแก้วและตะเภาทองสองพี่น้องอาบน้ำอยู่ริมตลิ่ง เกิดถูกใจนางตะเภาทอง จึงได้ไปคาบนางตะเภาทอง ลูกของเศรษฐีคำลงมาอยู่ในถ้ำกับตน หลังจากคาบหนีมายังถ้ำแล้ว ชาละวันก็กลายร่างเป็นมนุษย์ หวังจะเอานางตะเภาทองเป็นเมีย แต่นางตะเภาทองไม่ยอม ชาละวันจึงได้เสกมนต์วิเศษให้นางตะเภาทองหลงรัก นางวิมาลากับเลื่อมลายวันก็ไม่ยอม จึงได้หาเรื่องมากลั่นแกล้งนางตะเภาทองอยู่เป็นประจำ แต่ชาละวันก็ตักเตือน ทางฝั่งของเศรษฐีคำพ่อของนางตะเภาทอง เมื่อรู้ว่าลูกสาวโดนชาละวันคาบไป จึงป่าวประกาศว่าใครก็ตามที่สามารถฆ่าชาละวันได้ จะมอบทรัพย์สมบัติให้ เรื่องไปถึงหูของไกรทองนักปราบจระเข้ นึกอยากลองวิชาที่ตนฝึกมา จึงไปกราบลาอาจารย์ที่ตนได้เล่าเรียนมา เพื่อจะไปปราบจระเข้ ทางฝั่งของอาจารย์นั้นรู้ว่าชาละวันไม่ใช่จระเข้ธรรมดา มีเขี้ยวเพชร จึงมอบของวิเศษให้ นั่นก็คือ ดาบสัตโลหะ มีดหมอ และระเบิดน้ำ ทางฝั่งของชาละวัน มีอยู่คืนหนึ่งชาละวันได้ฝันว่าถ้ำแก้วเกิดไฟไหม้ และมีเทวดาตนหนึ่งควงพระขรรค์ แล้วพระขรรค์ก็ลอยมาฉับคอของจระเข้จนสิ้นใจ ชาละวันหลังจากที่ฝันอย่างนั้นก็ไม่สบายใจจึงให้ท้าวโคจรตรวจดูดวงชะตาให้ ท้าวโคจรได้บอกกับชาละวันว่าให้เอาสาวชาวบ้านที่คาบมาเอาไปคืนไม่งั้นตนจะตาย ชาละวันผู้มีนิสัยดื้อรั้นไม่ยอมเอาลูกสาวชาวบ้านไปคืน แต่สั่งให้ลูกน้องเอาหินมาปิดหน้าถ้ำไว้ ฝ่ายไกรทองทำพิธีสวดคาถาสามวันสามคืนเพื่อเรียกให้จระเข้ชาละวันออกมา ด้วยมนต์นั่นเองทำให้ชาละวันรุ่มร้อน พังหินที่อยู่ปากถ้ำและว่ายตรงขึ้นมาหาไกรทอง ไกรทองและชาละวันได้เกิดการต่อสู้กัน ทางฝั่งของชาละวันเสียท่าโดนดาบสัตโลหะแทงหลายแผล จึงได้ดำน้ำหนีมาอยู่ในถ้ำ ฝ่ายไกรทองไม่ยอมจึงกระโดดน้ำตามไป ไกรทองติดตามมายังถ้ำแก้ว ถือเทียนเที่ยวส่องความงามของถ้ำแก้ว ระหว่างเดินเจอนางวิมาลา ไกรทองไม่รู้ว่าเป็นภรรยาของใครจึงไปเกี่ยวพาราสี นางวิมาลาที่ไม่เล่นด้วยจึงร้องขอให้ชาละวันช่วย ชาละวันที่สะบักสะบอมจากบาดแผลอยู่แล้ว เข้าไปช่วยก็เสียทีท่าให้แก่ไกรทอง และชาละวันก็สิ้นใจในที่สุด หลังจากชาละวันสิ้นใจแล้ว ไกรทองก็ได้นำนางตะเภาทองออกจากถ้ำ หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้แต่งงานกัน และได้สมบัติตามที่เศรษฐีประกาศไว้ตอนแรก ข้อคิดนะคะ ความละโมบโลภมากไม่รู้จักพอ นำมาซึ่งความสูญเสียหลายสิ่งค่ะ ก็จบไปแล้วกับวรรณกรรมพื้นบ้านเรื่องไกรทอง ถ้ามีข้อมูลใดผิดพลาดขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ